เก้า สิ่งที่ห้ามมีในห้องนอน เก้า สิ่งห้ามมี ไม่ควรมีอยู่ในห้องนอน ห้องนอนมีผลโดยตรงกับชีวิต เพราะห้องนอนสะท้อนถึงความสุขของชีวิต สุขภาพร่างกาย หน้าที่การงาน ฐานะความเป็นอยู่ และมีผลต่อความรักความสัมพันธ์ ดังนั้นฮวงจุ้ยการจัดห้องนอนจึงถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆโดยเฉพาะสิ่งของต่างๆในห้องนอนมีผลต่อฮวงจุ้ย ความสำเร็จ ความเจริญก้าวหน้า รุ่งเรืองของชีวิตได้อีกด้วย เพราะห้องนอนเป็นห้องที่นอนหลับพักผ่อนเพื่อชาร์จแบตเตอรี่ เพิ่มพลังงานบวกที่ดีให้กับร่างกาย แต่ถ้าหากจัดห้องนอนผิดหลัก เวลานอนก็กักเก็บพลังงานไม่ดี ด้านลบเข้าสู่ร่างกาย แล้วกลบบังพลังงานบวก ซึ่งน่าเสียดายมาก ฉะนั้นวันนี้เราจึงมีเคล็ดลับที่สำคัญมากๆ มาบอกกันค่ะ เก้า สิ่งไม่ควรมีในห้องนอน ห้ามมีในห้องนอน หนึ่ง ห้ามมีของแตก ไม่ควรมีในห้องนอน เพราะหมายถึงครอบครัวแตกร้าว คู่ครองแตกแยก โดยเฉพาะห้ามกรอบรูป แตก กรอบรูป ชำรุด ถลอก เบี้ยว เอียง ไม่ควรปล่อยไว้ ต้องจัดเปลี่ยนให้เรียบร้อย โดยเฉพาะกรอบรูป แก้ว แตกร้าว ต้องรีบทิ้ง สอง ห้ามของมีคม ห้ามอาวุธต่างๆ เช่น มีด ดาบ ปืน เปรียบเสมือน ยามศึกสงคราม ทำให้เกิดความหวาดกลัว หวาดระแวง ของแหลมคมอยู่ในห้องนอนไม่ดี โดยเฉพาะวาง แขวน หัน ของมีคมมาทางเตียงนอน จะส่งผลทำให้เจ็บป่วย หรือถูกใส่ร้าย เปรียบเสมือนของมีคม ทิ่มแทง ยังไงอย่างนั้น เช่น โมบายห้อยระย้า ราวแขวนเสื้อ ของตกแต่งที่มีมุมแหลมคม เช่น เขาสัตว์ รวมถึงเสาบ้านที่มีมุม วิธีแก้ควรใช้ตู้ ชั้นวางของ หรือผ้าปิดบังมุมเสา หรือออกแบบเสาให้โค้งมน สาม ดอกไม้แห้ง หมายถึงขาดชีวิตชีวาในชีวิตตามหลักจิตวิทยา เมื่อเราเห็นความเหี่ยวเฉา จะดูดพลังชีวิตเหี่ยวเฉาตามนั้น จึงห้ามมีดอกไม้แห้ง ดอกไม้เหี่ยวเฉา ร่วงโรย ในบ้าน หรือในห้องนอน หากมีต้นไม้ในห้องนอน ก็ควรเป็นต้นไม้ฟอกอากาศ คายก๊าซออกซิเจนออกมาตอนกลางคืนเวลานอน ได้ก็จะดีมาก สี่ ห้องนอนไม่ควรมีรูปอัปมงคล ภาพแสดงความโดดเดี่ยว หรือหดหู่ การแข่งขัน การเอาชนะ เพศสัมพันธ์ หรือรูปกะโหลก รูปภาพม้า เคลื่อนไหว ไม่ควรมีในห้องนอน จะส่งผลโดยตรงกับพลังชีวิตแปรปรวน สุขภาพร่างกาย อาจเกิดโรคเรื้อรัง อาจส่งผลนอนไม่หลับ นอนหลับไม่สนิท เพราะห้องนอนที่ดี ควรเป็นพลังงานหยิน หรือคือพลังงานสงบเย็นนั่นเอง ห้องนอนควรนิ่ง ห้องนอนไม่ควรเคลื่อนไหว เพื่อให้นอนหลับสนิทที่สุด ห้องนอนไม่ควรมีรูปภาพ รูปปั้น เสือ สิงโต หรือสัตว์ที่ดูน่ากลัว ดุร้าย รู้สึกไม่ปลอดภัย ซึ่งภาพเหล่านี้ควรไว้ในสถานที่น่าเกรงขาม เพื่อเป็นการข่มให้เกิดอำนาจ ผู้ทำงาน กิจการ ธุรกิจที่เหมาะสม ควรมีสัญลักษณ์ของสัตว์ดุร้าย เช่น บ้านนักการเมือง เจ้าของธุรกิจ ควรมีไว้ที่ห้องรับแขก แต่ห้องนอนไม่ควรมีรูปเสือ สิงโต จระเข้ ถือว่าเป็นสัตว์ดุร้าย และห้องนอนไม่ควรมีรูปถ่ายบรรพบุรุษ รูปถ่ายที่ใส่ชุดดำ หรือรูปภาพงานศพสีดำ ฉะนั้นห้องนอนควรหาภาพที่มีความสุข มีรอยยิ้ม มีความสงบ สบายใจ ก็จะช่วยเสริมดวงได้ จากที่ห้องนอนนี่แหละ ช่วยเพิ่มพลังงานชีวิต ส่งเสริมสุขภาพ และหน้าที่การงาน ความสัมพันธ์ที่ดีงามในชีวิตได้ดีอีกด้วย ห้า เครื่องใช้ไฟฟ้า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เช่น โทรทัศน์ ตู้เย็น ไมโครเวฟ คอมพิวเตอร์ เครื่องใช้ไฟฟ้า มากเกินไปในห้องนอน ทำให้เกิดพลังหยาง หรือคือ พลังความร้อน มากเกินไป อาจส่งผลปัญหาสุขภาพ โรคเรื้อรัง และส่งผลปัญหาทางการเงินอีกด้วย และไม่ควรติดโคมไฟ พัดลม หลอดไฟ ติดอยู่ตรงผนังเพดานกลางเตียง จะทำให้รู้สึกเหมือนมีอะไรกดทับ นอนไม่หลับ นอนหลับไม่สนิท เกิดความกังวล เกิดปัญหาสุขภาพ บริเวณอวัยวะที่อยู่ตรงกับโคมไฟ พัดลมนั้นได้ ไม่ควรติดตั้งเครื่องแอร์ ตรงบริเวณหัวนอน ไม่ควรมีสิ่งของใดๆ กดทับอยู่บนหัวเตียง และปลั๊กไฟ ชาร์จมือถือ ทีวี ไฟฟ้า อิเล็กทรอนิกส์ หากวางอยู่ข้างหัวนอน จะส่งผลทำให้เกิดอารมณ์แปรปรวนอีกด้วย วิธีแก้ไข ควรจัดปลั๊กไฟให้ห่างออกไป สามถึงห้า เมตร นั่นเอง หก ไม่ควรตั้ง ตู้ปลา บ่อปลา อ่างบัว อ่างน้ำพุ ไม่ควรมีอยู่ในห้องนอน เพราะเนื่องจากพลังน้ำที่มีมากเกินไป จะส่งผลต่อความมั่นคงของชีวิต อีกทั้งน้ำเป็นความชื้น จะทำให้เกิดปัญหาสุขภาพปอดอักเสบตามมาได้ และไม่ควรวางนาฬิกา ลูกตุ้ม วัตถุที่มีความเคลื่อนไหวในห้องนอน เพราะเป็นพลังงานเคลื่อนไหว แต่ห้องนอนควรเงียบที่สุด ไม่ควรมีเสียง ห้องนอนควรปิดไฟ ปิดม่าน ต้องทึบที่สุด เจ็ด ตู้หนังสือ ชั้นวางหนังสือ ชั้นที่เก็บหนังสือ จะส่งผลกับปัญหาสุขภาพตามมา เพราะหนังสือมีใย ฝุ่น ละออง เชื้อโรคต่างๆ สะสมมากมาย แต่ห้องนอนควรสะอาด เป็นบรรยากาศที่โล่งโปร่ง มองแล้วสบายตา นอนหลับสนิทได้จริงๆ แปด สีของเตียง สีของเตียงนอน ควรเป็นสีเย็นตาในห้องนอน แต่สีส้ม สีแดง สีฉูดฉาด สีร้อนเกินไป เป็นพลังธาตุไฟ ไม่ควรอยู่ในห้องนอน ต่างกับโรงแรม เป็นสีร้อน ใช้นอนแค่ชั่วคราว แต่ห้องนอนที่บ้านของเรานอนเป็นประจำ ไม่ควรใช้สีร้อนแรงธาตุไฟ และในห้องนอนหิ้งพระหรือพระพุทธรูปควรแยกห้องออกไปให้เป็นสัดส่วน หรือหาฉากมากั้นหิ้งพระก็ได้ เก้า ทิศของหัวเตียง ทิศของหัวนอน ทิศของที่นอนที่ดี ส่งผลกับชีวิตเป็นอย่างมาก คือ ทิศหัวเตียง ห้ามหันหัวเตียงนอน ไปทางทิศตะวันตก เพราะเป็นทิศอัปมงคล โบราณท่านสอนไว้ว่า นอนเอาหัวเตียง ไปทางทิศตะวันตก ชีวิตจะไม่ดี มีปัญหา ทำให้เจ็บป่วย อายุสั้น โดยควรหันหัวนอนไปทางทิศเหนือ โบราณท่านสอนไว้ว่า ทิศเหนือเป็นทิศแห่งความเจริญก้าวหน้า ช่วยเพิ่มพลังชีวิต ส่งเสริมเรื่องหน้าที่การงาน ช่วยส่งเสริมเรื่องอิทธิพล เป็นผู้นำเหนือคนอื่น หรือโดยควรหันหัวนอนไปทางทิศตะวันออก โบราณท่านสอนไว้ว่าทิศตะวันออกเป็นทิศที่พระอาทิตย์ขึ้น ส่งผลชีวิตเจริญรุ่งเรือง ทิศนี้ได้รับพลังงานจากดวงอาทิตย์อย่างเต็มที่ ทำให้นอนหลับสบาย พร้อมตื่นขึ้นรับเช้าวันใหม่ที่สว่างสดใส ช่วยส่งเสริมชีวิตประสบความสำเร็จได้ดี อย่างไรก็ตาม ห้องนอนควรสะอาดตา ไม่รก ไม่มีขยะสกปรก ไม่มีกลิ่นเหม็นอับ ผ้าปูที่นอน สะอาดไม่คันตัว เป็นห้องนอนที่ดี ช่วยส่งเสริมพลังกาย พลังใจ ช่วยส่งเสริมชีวิตให้มีพลังที่ดี เพิ่มขึ้นได้ ส่งเสริมทรัพย์ แล้วดวงชะตาชีวิตจะดีขึ้น ได้อย่างแน่นอน เห็นผลทันตา ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ